ครับผมขอกราบสวัสดีพี่ๆน้าๆเพื่อนๆผู้มีใจรักในเกมกีฬาการตกปลาทุกท่านนะครับผม สำหรับวันนี้ก็พบกับผมเซียนแก้วเซราะกราวอีกครั้งนะครับ ที่หมายเก่าหมายประจำแม่น้ำท่าจีนแต่วันนี้เปิดหมายใหม่เดินทางออกจากบ้านมาประมาณเกือบ20 โลนะครับก็ยังเป็นแม่น้ำท่าจีนเหมือนเดิมครับอยู่สุพรรณบุรีครับผม ส่วนที่ผมมาวันนี้นะครับเขาก็จะเรียกว่า ตรงนี้จะเรียกบ้านบางแม่หม้ายครับผม ก็มาตามหาแม่หม้ายอีกครับ ลูกหนึ่งลูกสองเราก็เอาวันนี้ ครับก่อนอื่นผมต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมเข้ามาให้กำลังใจกับเซียนแก้วนะครับ วันนี้ก็ ตีตะกร้อนาดินไป3คันนะครับแล้วก็ ฟาร์มเฮาส์ ฉีดน้ำแดงเฮลบูบอยไป1คันนะครับ ก็มาเราลุ้นกันว่าวันนี้เซียนแก้วจะมีผลงานมาฝากนาๆกันกี่แต้มครับผม โอ้เดินทางไกลเหมือนกันนะครับวันนี้ ตอนแรกจะตั้งใจว่าจะไปประตูน้ำบางสาม ไปลองดูแถวประตูน้ำบางสาม มาเห็นหมายตรงนี้สวยกันเลยแวะตรงนี้เลยครับคนหลายใจ <laughs> ปลาก็ขึ้นไม่รู้เป็นปลาอะไรครับน่าจะเป็นลูกปลาสังขวาสครับผม ยังไงก็อย่าลืมนะครับ ขอฝากนะครับ รบกวน ท่านที่เข้ามาชมนะครับช่วยกดแชร์กดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจกับเซียนแก้วด้วยครับผม ช่วงนี้ก็ ผลงานก็ยัง ไม่ประทับใจเท่าไหร่ครับแต่ก็ยัง พยายามทำผลงานให้ดีที่สุดครับผม ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกับเซียนแก้วด้วยครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดูหมายครับผมหมายวันนี้สวยมากเลยครับนี่ก็จะเป็นทางเข้านะครับ ติดกับถนนนี่ครับผมก็ขับมอไซค์นี่ครับ กับเจ้าชาลีคู่ใจ กับเสบียงนิดหน่อย อุปกรณ์ก็มาเต็มที่ <laughs> มีแค่นี้แหละ <laughs> นี่ครับอยู่ติดถนน สำหรับท่านที่จะมาก็เปิด GPS มานะครับ บ้านบางแม่หม้ายครับผม ส่วนนี้ก็เป็นหมายครับ โล่งดีเลยครับ ผักก็จะอยู่ฝั่งโน้นนะครับ ผมจะตีอยู่ประมาณกลางๆ แต่ว่าน้ำแรงหน่อยครับวันนี้ รู้สึกว่าลูกปลาสังขวาสขึ้นเยอะ น้ำไม่ดีหรือเปล่า น้ำมันออกแดงๆครับผม เท่า ที่ถามมาว่า ฝนไม่ตกเลยนะครับแต่ผมมาเมื่อ EP ที่แล้ว EP ที่32จนมาวันนี้ฝนก็ไม่ตก ปีนี้สุพรรณแล้งครับผม ครับก็มารอลุ้นกันนะครับว่าวันนี้จะมีผลงานฝากนากันกี่แต้ม กับเหยื่อที่ผมใช้วันนี้ก็เป็นเหยื่อของพิเศษฟิชชิ่งแมนนะครับผม ที่ส่งมาให้ test นะครับ สูตร4นะครับว่าเป็นเหยื่อ สูตรปลายี่สก แต่ตรงนี้ที่เรามานะ น่าจะเป็นพวกปลากระมัง <laughs> ปลากระมังปลาพรมปลากาดำ น่าจะประมาณนี้ครับ ถ้าฟุกก็จะได้เจอยี่สกแน่นอนวันนี้ครับผม เราลุ้นกันครับผม ขึ้นหน้าเบ็ดเลยครับท่านผู้ชม <laughs> โชคดีครับสวะไม่มาทางเรา สวะวิ่งอยู่ฝั่งนู้นครับผม ดูดิครับ นั่น เดี๋ยวรู้เรื่องเดี๋ยวรู้เรื่อง เอาเลยครับท่านผู้ชม ไม่อยู่ครับท่านผู้ชม เหยื่อฟาร์มเฮาส์ครับผม ดึงอยู่สองรอบมันไม่อยู่ครับ ใกล้เป็นจริงแล้วใกล้จะเป็นจริงแล้วครับ ครับท่านผู้ชม เมื่อกี้มีดึงครับแต่ว่าไม่อยู่ครับผม เหยื่อนมปังเดี๋ยวเราจะตีซ้ำไปที่เดิมครับผม เดี๋ยวเป็นเรื่องเดี๋ยวเป็นเรื่องมีลุ้นแล้วครับเริ่มมีลุ้นแล้ว แล้วก็เป็นไปตามคาดครับผม แต้มแรกของเราก็เป็นปลากระมังครับ เป็นปลาเจ้าถิ่นของท่าจีนครับผม ถ้ามาไม่ได้กระมังถือว่าไม่ถึงท่าจีน <laughs> ตัวนี้เก็บไว้ก่อนครับ ถือว่าเป็นปลาหมาน ครับเมื่อกี้ผมก็ ตียัดไปฝั่งนู้นดูแล้วนะครับ2 คัน ก็มารอดูครับว่าจะมีผลงานหรือเปล่าครับ ก็เงียบไปครับปลาขึ้นแต่ว่าไม่กินครับ <laughs> แปลกจริงๆ ตอดอยู่แรกๆก็ตอดอยู่ตอนนี้เงียบไปครับผม ก็มารอลุ้นว่า แผนใหม่ที่เราตีไปฝั่งนู้นจะเป็นยังไงบ้างมารอลุ้นกันเลยครับผม เหมือนเดิมครับแต้มสองเป็นปลากระมังเหมือนเดิมครับผม นี่กินย้อน หลังออกมาดึงกลับมานึกว่าปลาใหญ่ครับ กินแล้วดึงย้อนกลับเข้าฝั่งครับผม ขอเป็นปลากระมังครับ ท่านผู้ชมเมื่อกี้ตัวเล็กไปครับ <laughs> ประมาณไม่ถึง3 นิ้วครับ ก็ดึงแรงเหลือเกิน <laughs> ก็ปล่อยไปครับผมตัวเล็กปล่อยไปครับ เราลุ้นกันต่อครับผม อันนี้จะหาถ้าตัวใหญ่สักประมาณฝ่ามือก็จะเอาอยู่ครับ เมื่อกี้มันเล็กไป <laughs> ก็เลยปล่อยไปก่อน ท่านผู้ชมเป็นกระมังอีกแล้วครับ ไม่ไซส์มินิเลยครับวันนี้ ตกปล่อยตกปล่อยอย่างเดียวรุ่นนี้ต้องปล่อยครับผม ประมาณ2 นิ้ว โอ้ ตัวเล็กแต่ว่าดึงแรงครับผม แรงซะตกใจเลย กำมังอีกแล้วครับท่านผู้ชม <laughs> แม่น้ำท่าจีน <laughs> หวังปลาอื่นนี่หวังยากครับกำมังส่วนมากกำมังจะเข้าก่อนนะครับ สำหรับท่านใดที่มีวิธีแนะนำ วิธีการหนีปลากระมังนะครับ ก็แนะนำคอมเมนต์เข้ามาได้ครับผม ตอนนี้ผมตีทุ่นลอยไปคันหนึ่งก็ ยังเงียบอยู่ครับผม ตอนนี้ก็มีแต่กระมังเข้าครับผม <laughs> ก็ปล่อยตัวเล็กๆปล่อยไปครับตัวนี้ก็ใส ใช้ได้เลยครับเก็บไว้ก่อนครับผม ครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็มาเจอน้าแบงค์น้าอึ้งนะครับที่หมายแม่น้ำท่าจีน จุดนี้ก็จะเรียกว่าบางแม่หม้ายครับผม ก็ไม่ได้นัดหมายกันนะครับมาเจอกันโดยบังเอิญส่วน น้าแบงค์กับน้าอึ้งเนี่ยมาประจำครับตรงนี้มาบ่อยแล้ว ก็จะมีพวกนวลจันทร์พวกอะไรนี่แหละ น้าก็บอกพวกนวลจันทร์กาดำปลาพรมพวกอะไรเนี่ย ตอนแรกผมจะย้ายหมายแล้ว <laughs> น้าก็บอกมีนวลจันทร์มีอะไรผมก็เลยอยู่ต่อครับผม ตอนนี้ก็ น้าแบงค์ได้งัดไปแล้วนะครับสังขวาสนะครับตัวหนึ่งผมก็เจอกระมังก็ตกปล่อยตกปล่อยตั้งแต่เช้า วันนี้ก็ มารอลุ้นกันว่า น้าแบงค์น้าอึ้งแล้วก็ผมใครจะเจอนวลจันทร์ครับวันนี้ส่วนมากน้าก็ได้งัดกันไปแล้วแต่ผมก็ยังไม่เจอเลยครับ <laughs> เจอแต่กระมังครับผม วันนี้ก็อยู่ที่แม่น้ำท่าจีนบางแม่หม้ายครับผมแต่ยังไม่เจอแม่หม้ายครับเจอแต่เมียครับ <laughs> มารอลุ้นกันครับผมว่าวันนี้ใครจะเจอตัวก่อนกันครับผมรอลุ้นกันเลยครับผม
ครับผม
รอลุ้นนวลจันทร์ก็ยังเป็นกระมังเหมือนเดิมครับผม <laughs> ดึงแรงนะครับตัวเล็กๆสุดยอดเลย <laughs> ดึงยังตกใจครับ รอลุ้นรอดูนวลจันทร์ครับผม ครับท่านผู้ชม เงียบครับสถานการณ์ <laughs> ก็มีแต่ปลากระมังครับที่เข้า กดตัวเล็กๆผมก็ปล่อยไปครับผม ก็รอดูนวลจันทร์รอดู ไซส์ใหญ่ๆอ่ะก็ยังไม่เข้าให้ครับผม ทั้งฟาร์มเฮาส์ก็ยังไม่ทำงานครับผม ก็จะมีแต่พวกปลาเล็กมาตอด ส่วนตะกร้อนาดินก็มีแต่กระมังเข้าครับผม ตอนนี้ก็ยังเป็นช่วงน้ำดันครับผมดันขึ้นแต่เช้ายังไม่ลงเลยครับ ก็จะรอดูช่วงน้ำลงครับผม ว่าจะเป็นยังไงปลาจะกินให้หรือเปล่า ยังไงก็อย่าลืมนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้เซียนแก้วด้วยครับผม อย่าลืมกดที่กระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา ก็วันนี้ยังรอลุ้นตัวใหญ่อยู่ครับผม ส่วนเหยื่อที่ผมใช้วันนี้ก็ยังเป็นเหยื่อของพิซเนฟิชชิ่งแมนนะครับสูตร4นะครับสูตรยี่สก แต่ก็ยังไม่เจอตัวครับผม หมายนี้ตรงนี้นะ เบิ้มกับอะไรนาอึ้งนะแบงค์บอกว่าจะเป็นนวลจันทร์ ถ้าเข้าเป็นฝูงเลยถ้าเข้าอยู่คนเดียวนี่เหนื่อยเลยแกบอกงี้ ก็วันนี้น้ำไม่ค่อยดีด้วยครับเห็นน้ำมันขุ่นๆครับ มองไปเห็นเลยน้ำขุ่นๆครับผม สถานการณ์น้ำไม่ค่อยดี ก็ไม่เป็นไรครับยังรอลุ้นกันต่อครับยังมีเวลาอยู่ครับผม ตอนนี้เพิ่งจะบ่ายโมงครับผม สู้ถึง5 โมงเย็นนู่นแหละ <laughs> ตียันยก5ครับ <laughs> ครับมารอลุ้นกันนะครับ ว่าเราจะมีผลงาน เพิ่มมาหรือเปล่าครับผม ตอนนี้ก็เป้าหมายของเราก็ไม่ใช่กระมังครับเจอกระมังสายเล็กๆผมก็ปล่อยไปครับผม รอลุ้นกันครับ ไม่อยู่ครับท่านผู้ชม โอ้ยเหยื่อฟาร์มเฮาส์ครับ ตกสองทีครับแรงมากไม่อยู่ครับ โอ้โห ไม่รู้ปลาอะไรครับ เสียดายจริงๆเลย ครับท่านผู้ชม ก็เดินทางถึงช่วงสุดท้ายของคลิปในวันนี้แล้วนะครับ ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่เรายังตามหาปลาใหญ่ไม่เจอ โอ้เงียบ หมายสวยครับแต่ว่าเงียบ เดี๋ยวต้องมาแก้มือครับตรงนี้ ครับยังไงผมก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม เข้ามาให้กำลังใจนะครับถึงแม้วันนี้เรายังหาตัวใหญ่ไม่เจอก็ จะเดินหน้าทำคลิปต่อไปครับผม สำหรับท่านที่เข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เซียนแก้วด้วยครับผม สำหรับวันนี้ก็ มีอยู่ประมาณ 3-4 แต้มนี่แหละครับเป็นปลากระมังก็ผมจะปล่อยทั้งหมดเลยครับไม่เอากลับครับผม ก็ไซส์สวยๆอยู่แต่ว่า เดินทางอีกกว่าจะถึง <laughs> 4 ตัวก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรก็ปล่อยไปครับผม ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติครับผม ครับสำหรับวันนี้ก็ เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายครับก็อย่าลืมนะครับ ช่วยติดตามเป็นกำลังใจเซียนแก้วด้วยครับผม ขอบคุณคุณพี่เสน่ห์ฟิชชิ่งแมนนะครับที่สนับสนุนเหยื่อมา <laughs> ก็ยังไม่หาตัวใหญ่เจอครับผม หมายตรงนี้เขาว่ายี่สกพวกนวลจันทร์เยอะแต่วันนี้ไม่เข้าครับเนื่องจาก เท่าที่ดูแล้วน้ำมันเสียด้วยครับผม พวกนานาที่มาก็กลับหมดแล้วเหลือผมอยู่คนเดียว ตอนนี้ก็5 โมงแล้วครับผม ก็ พบกันใหม่ทริปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับทริปนี้ก็ มีแต้มอยู่4 แต้มก็ ปล่อยกลับคืนสู่ธรรมชาติครับผม พบกันใหม่ทริปหน้าทริปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ตื่นนอนตี 3 ตี 4 วันนี้เราจะไปตกปลา
ขึ้นโชว์แต่ไม่ยอมกินเหยื่อ
เมื่อวานบอกผอบอว่า นัดเพื่อนไปออกหมายกันวันนี้ เหยื่อปลอมพร้อมคัน